ตุ๊ก
กินกระตั้ม
อืม
กินแปลกๆกินแปลกๆอะ
เขาใหญ่
แต่หอมไหมเนาะ
เอากินนั่นน่ะ
เออนี่สามอย่างกาแฟนี่มาเดี๋ยวก่อน
หอมอ่ะ
เพื่อนอะ
แสดงว่าล้ำอยู่
ซื้อกัน
เฮ้ยเขา
ใส่อันนั้นด้วยไง
เขา เขาไม่เจออยู่ที่เขา
อ่ะ
กินเหมือนชูชีอ่ะ
เหมือนซูชิ
อืม
แสดงว่าล้ำให้
เนี่ย แม่เนี่ยตัวดี
บอกที่ถ่ายวิดีโออ่ะผมที่ถ่ายรถแม่หนูแม่กินกับส้มน่ะ
ลุงอันเนี้ยตัวดี
แก
มามาต้องใส่
เออมันต้องใส่ไงถ้ามันไปครบสูตรอย่าง
มันต้องใส่หมด
มาต้องใส่ขึ้นหัวไง
อืม
ใช่มาดูกันว่าใครจะฆ่ากัน
อืมแล้วก็ลองชิมดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง
ก็เลยก็เลย
เพราะว่าไผจะเป็นญี่ปุ่นได้
อืมถ้าใคร
คนแบบเนี้ยปู
ว่าไปเลยนี่มันกระตกกา
เนี่ยถ้าถ้าใครกินได้กับไปญี่ปุ่นได้วะ
อื้อหือดูกิน
อืม
ใส่เบิร์ด
หอมขึ้นแล้ว
อืม
ผมว่าอะไรน้องผม
เริ่มเริ่มละมุนละ
เออได้แล้ว
เออมัน มันทำไมมันถึงกินมันออกแต่กี้มันอย่างมาหอมขนาด
ได้ไปจัดการ เออเก่ง
ตะกี้
อืม
มากไปเลยไปเลยละ
กินกาแฟ
เออแต่กี้มันหอมยังกาแฟนี่
ไป น้องไปพุ่นกันลูกไปไป
อันนี้มันเหมือนอย่างกับวาซาบิอะไรก็หาคล้ายๆกัน
ไปพุ่นแหละ เนี่ยเนี่ยเนี่ยไปพอไปพอตีหน้า
อืมถั่วเน่าเตะๆเนี่ย
ว้าวมันเป็นยางยืดอะเหมือนชีสเลย
โอ้โห
ทิ้งดมก่อน
ว่าไปเลยหอมก้า
พูดนะ
เนื้อบ่หอม
ญี่ปุ่นเขากินแบบนี้นะกินกับข้าวอ่ะ
แม่น ถ้า
โอ้โห
ถ้าใครกินก็เข้าได้กับไปญี่ปุ่นได้วะ
เหม็น เหม็นเหมือนกับ
อ่ะ
กาแฟซูชิอ่ะ
โอ้ย
เนื้อไผ่กินกัน
เขากินกับข้าวญี่ปุ่นอ่ะ
กา กาแฟซูชิ
ฮ้อนๆอ่ะ
กินกับคน
อืมจะกินคนเดียว
ชิมก่อน
อ่ะจิม
ไอ้น้องพิงต้องกินก่อนลูก
อีดิม
โอ้ฟาดมึง
อ่ะ
เอาให้น้องเยอะเกิน
อ่านี่เดี๋ยว
อ่ะสามเม็ด
ขอคำเดียว
มันเป็นยังไง
เอาผมออก
ไอ้ขอตะเกียบ
หวานผม
ไอ้ขอตะเกียบ
ไอ
เออ
อร่อยอะ
เออ
อืม
ใช่เหรอ
พิงกินได้อ่ะ
เออ เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
อ่ะ ไอ้เฟิร์สจัดการ
แสดงว่าไอ้เฟิร์สก็ต้องกินได้เนี่ยเก่งละหนึ่งละ
เออ
เก่งละหนึ่ง
น้องพิงก็เก่ง
เอาพิงแหมกลับอ่ะตะกี้ตะกี้น้อยเดียว
คน
เดี๋ยวกับตัว
ได้รสชาติแล้วเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ไอ้เฟิร์ส
เออนี่ของไอ้เฟิร์ส
เออแปลงหน้าล้ำให้
อืม
แสดงว่าล้ำแต่
ห้ามเอาควายให้นะ
ห้ามขายนะ
ไม่จะได้ดิ้ม
มาเลยเพื่อนคนตื่น
คือ